สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ hatchback ยอดนิยมของเมืองไทย กับการรีวิว Suzuki Swift รุ่นล่าสุดที่ยังคงความปราดเปรียวประหยัดน้ำมันและดีไซน์ที่ทันสมัยเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองเป็นอย่างมาก มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ต้องบอกว่า Suzuki Swift ยังคงเอกลักษณ์ด้านความสปอร์ตขนาดกระทัดรัดและเส้นสายที่เฉียบคมช่วยให้รถดูมีพลังและกระตุ้นความรู้สึกอยากขับตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์แบบใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ล้ำสมัยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสีดำเพิ่มความดุดัน ให้ภาพลักษณ์สปอร์ตชัดเจนขึ้นกว่าเดิม กันชนหน้ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ พร้อมไฟตัดหมอกทรงกลมที่จัดวางมาในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นคมเฉียงรับกับกระจังหน้าทำให้ด้านหน้าของรถดูแน่นและสมดุลมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถยังคงความกระชับด้วยความยาวไม่ถึง 4 เมตร แต่กลับดูไม่แคบเลยด้วยดีไซน์ที่เน้นความลื่นไหล เส้นสายตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงไฟท้ายช่วยให้รถดูคล่องตัว มือจับประตูหลังซ่อนอยู่บริเวณเสาซีเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ทำให้ Swift ดูเหมือนรถ 2 ประตูมากกว่ารถ 5 ประตูธรรมดา ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่สไตล์สปอร์ตที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถ มาพร้อมยางขนาดเศษ 185 ส่วน 55 ที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะที่ดีบนถนนในเมือง ด้านท้ายของ Swift ยังเน้นความสปอร์ตแบบกระทัดรัดไฟท้ายแบบ LED ทรงบูมเมอแรงกันชนท้ายเสริมลุคให้ดูแข็งแรง และสปอยเลอร์หลังคาที่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในคราวเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Swift ยังคงความเรียบง่ายแต่ฟังก์ชันครบครัน ด้วยการออกแบบที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Shape หุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะนั่งทรงสปอร์ตรองรับสรีระได้ดีแม้จะไม่ได้กว้างมากแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่สามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วย สำหรับเครื่องยนต์ Swift ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual Jet ให้กำลังสูงสุด 83 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันเฉลี่ยสูงสุดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถกลุ่มนี้ ส่วนเรื่องราคานั้น Suzuki Swift 2025 ในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่รุ่น GA ราคา 567,000 บาท รุ่น GL ราคา 617,000 บาท และรุ่นท็อป GLX ราคา 657,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา ใครที่มองหารถเล็กที่ขับสนุกประหยัดน้ำมันมีดีไซน์ไม่ตกยุค Suzuki Swift คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Pro Car Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถใหม่ก่อนใครในไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ